กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ JISOO BLACKPINK นะกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ทำไม JISOO BLACKPINK ถึงได้ท่อนน้อยเกือบทุกเพลงเลยครับ ตามฟังเพลงมานานแล้วครับสารภาพเลยว่าเมนจีซูชอบพี่เขามากๆแต่เกือบๆทุกเพลงเนี่ยพี่เขาจะได้ท่อนน้อยเกือบทุกเพลงเลยบางคนอาจจะบอกว่าลิซ่าก็ได้ท่อนน้อยเหมือนกันอันนี้ผมรู้ครับแต่คิดว่าไม่เยอะเท่าจีซูด้วยลิซ่ายังมีดีเรื่องเต้นที่เด่นสุดๆด้วย ส่วนจีซูเขาถนัดเรื่องร้องเรื่องเต้นเองก็ดีเหมือนกันเห็นความพัฒนามาเยอะจริงๆไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกเหมือนค่ายจะให้ท่อนพี่เขาน้อยมากๆพยายามไม่คิดแล้วครับแต่มันทำไม่ได้จริงๆไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า ท่อนร้องของวง BLACKPINK แบ่งตามความเหมาะสมของเนื้อเสียงและอารมณ์ของเพลง จีซูเป็น vocal ก็จริงแต่ลึกๆแล้วตำแหน่งจริงๆของจีซูคือ sub vocal ซึ่งเป็นเรื่องปกติของหลายวงที่ตำแหน่งนี้จะได้ท่อนร้องที่ไม่เยอะเพราะไม่ใช่ vocal หลัก ลิซ่าตำแหน่งหลักคือแรปแต่ก็ได้ร้องด้วยแต่เพลงที่ลิซ่าจะได้ร้องเยอะจะเป็นเพลงอารมณ์พิงเพราะเนื้อเสียงไปทางนั้น เจนนี่ตำแหน่งคือแรปบวก vocal ส่วนใหญ่เจนนี่จะได้ร้อง ส่วนใหญ่เจนนี่จะได้ร้องเปิดเพราะเนื้อเสียงหนาพุ่งทำให้กระตุ้นคนฟังช่วงเริ่มแรกได้ดีของเจนนี่เองหลายเพลงก็ไม่ได้แรป โรเซ่คือ vocal หลักก็ร้องท่อนปกติและร้องเพิ่มส่วนตรง pre ก่อนจบเพลงเพราะต้องใช้พลังเสียงเยอะเลยเป็นหน้าที่ของ vocal ไป ส่วนท่อนฮุกของ BLACKPINK ส่วนใหญ่ก็ร้องร่วมกันทุกเพลงอยู่แล้วถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับโปรดิวเซอร์เพราะเขาคลุกคลีกับศิลปินเยอะกว่าเราน่าจะรู้ limit เสียงของแต่ละคนดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับศิลปิน YG แล้วจะได้ร้องน้อยร้องมากใน MV ก็มีฉากเดี่ยวของใครของมันอยู่แล้วไม่เทใครทิ้งแน่นอนทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัย Big Bang แล้ว ความคิดเห็นที่2นะครับผมได้ตอบกลับว่า จีซูร้องน้อยเกือบทุกเพลงไม่แน่ใจว่าได้ตามจริงหรือเปล่าเพราะในบรรดาเพลง title จีซูได้ร้องน้อยสุดแค่2เพลงเท่านั้น คือ Playing with Fire กับ As If It's Your Last ย้ำนะว่าแค่2เพลงจะใช้คำว่าเกือบทุกเพลงไม่ได้ BLACKPINK มีแค่4คนถ้าเทียบกับวงอื่นคือแฟร์เรื่องท่อนร้องที่สุดแล้วคนที่ร้องน้อยสุดก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดเลย ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เด็กๆออกมาพูดเองครับว่าตอนได้เพลงมาก็เอามานั่งคิดกันว่าใครเหมาะกับท่อนไหน ก่อนที่จะเข้าห้องอัด พวกรายการ Survival ต่างๆของ YG ก็มีขั้นตอนให้เห็นถึงระบบในการฝึกเด็กของค่าย ก็เป็นแบบนี้หมด เด็กต้องนำเสนอเอง รอคนป้อนอาหารเข้าปากไม่ได้ ถ้าสิ่งที่เสนอมันโอเค โปรดิวเซอร์เขาก็ซื้อเลย แค่ตบให้มันเข้าที่เขาไม่ได้กำหนดมาให้ตั้งแต่แรกว่าใครจะต้องร้องท่อนนั้นท่อนนี้ ตัวเด็กต้องนำเสนอวิธีการร้องที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองด้วย ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เขาแบ่งลงตัวสุดๆเลยนะ ผมว่าเพลงของ BLACKPINK แทบทั้งหมดจะเป็นเพลงเต้น ซึ่งเสียงร้องที่เหมาะกับเพลงเต้นจะต้องพุ่งๆ แข็งแรงแข็งแรง ร้องออกมาแล้วเพลงถึงจะสนุก มันสะใจคนฟัง ซึ่งผมมองว่าเจนนี่กับโรเซ่เนี่ยสองคนนี้เอาอยู่เลย เพราะเสียงแข็งแรงและพุ่งมาก เพราะงี้เลยได้เป็นตัวหลักในด้านการร้อง ส่วนจีซูเสียงจะเบาบางพลังน้อยกว่าเพื่อนอยู่หน่อย เวลาร้องเพลงเบาๆ ใสๆซึ้งๆ แบบเพลง Stay น่าฟังมากมาย สบายหูเลยครับ ส่วนลิซ่าของเราขอไม่เปรียบเทียบกับสามสาวแล้วกันนะ เพราะลิซ่าเสียงออกมาทางศิลปินแรปชัดเจนมาก โทนเสียงแนวเดียวกับนิกกี้มินอลคาร์ดิบีลิซ่าเลสไออะไรประมาณนั้น เลยได้ครองท่อนแรปเป็นกำลังหลัก อีกความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม ทุกวงของค่ายนี้เป็นแบบนั้น แบ่งท่อนตามความเหมาะสมของเพลง เน้นเพลงที่จะเป็นเพลงที่ดีมากกว่าเพลงที่แบ่งท่อนดี บางเพลง PD คิดมาตอนเขียนด้วยซ้ำว่าท่อนนี้ใครจะร้อง ด้วยความที่จีซูเป็น sub vocal ในสายตาเรา เลยทำให้ได้ท่อนไม่มากเท่า แต่ก็มากแล้วล่ะสำหรับวง 4 คน ได้ยินเสียงครบทุกคน และเพลงก็ครบเครื่อง ผลตอบรับเลยดีแบบนี้ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม นี่เมนจีซูเหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าพี่แกอาจอยู่ในตำแหน่ง lead vocal สังเกตคือจะได้ร้องก่อน main vocal จะร้อง ร้องแบบคุมโทนไม่มาก แต่ก็ไม่น้อย ส่วนพี่ซูก็นอกจากรับ lead vocal visual ก็ยังมี sub vocal chorus บาบาในรายละเอียดเพลงนั้นเยอะอยู่นะ ลองไปหาฟัง พี่ซูแกทำเสียงได้หลากหลายมาก เพลงเกือบทุกเพลงจะมีเสียงพี่แกทำคล้ายเสียงดนตรีอยู่ แต่หารู้ไม่นั่นคือเสียงจีซู ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ก็ลองนึกว่าจีซูร้องท่อนอื่นๆ ดูสิว่าเข้าไหม เขาเลือกท่อนตามเสียงของแต่ละคนจากที่เราเข้าใจนะ ต่อให้ร้องเพราะดีแค่ไหน ถ้าท่อนเสียงไม่ใช่มันก็ไม่ได้ ไม่ใช่แค่พี่จีซูทุกคนเลย จริงๆ เสียงประสานในเพลงหลายท่อน มีเสียงพี่ซูอยู่ทำให้เพลงมันกลมกล่อมมาก เห็นชัดๆเลยคือท่อนจบฮุก DKWTD ที่ร้องอยู่เราชอบมาก เชื่อว่าทั้งศิลปินและทีมโปรดิวเซอร์เขาช่วยกันดีไซน์ทดลอง จนออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้พวกเราได้ฟังแล้ว เรื่องแบบนี้ส่วนตัวมองว่าอยู่ที่ความเหมาะสมของท่อนเนื้อร้อง บวกทำนอง บวกเนื้อเสียงของศิลปิน จะกะเกณฑ์ยากว่าต้องร้องโดยเฉลี่ยเท่ากันหมดคงยาก อย่างโฟดีและปูสเต น้องลิสก็มีท่อนแรปร้องน้อยนะ ซึ่งเราฟังเพลงหลายๆรอบก็เข้าใจได้ ว่าถ้าเอาเสียงร้องมาใส่แทนที่พี่เจน พี่จีซู หรือแทนแชงมันคงไม่เข้ากับเสียงน้อง เราว่ามันขึ้นกับความเหมาะสม แต่ด้วยความโชคดีคือแบล็คพิงค์มีกันแค่ 4 คน ก็ยังถือว่าโดดเด่นกับทุกคน อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ที่ร้องน้อยๆ เห็นมีแค่บุญจังนั้น กับมาจิมักซอม แต่เท่าที่ตามแบ็คพิงค์มาพอคร่าวๆเราว่าจีซูเสียงแน่นนะ แต่เหมือนจีซูไม่ค่อยได้ใช้เทคนิคเข้าไป ดีไซน์การร้องของตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่งข้อดีของการไม่ดีไซน์การร้องคือ การร้องของจีซูจะเสถียรมากๆ แต่ข้อเสียคือไม่มีลูกเล่นในเสียง ในเพลงที่ beat หนักๆ อย่างบุญจังนั้น กับมาจิมักซอรอม ท่อนฮุกหรือท่อน bridge จะตกเป็นของเจนนี่แทน เพราะว่าเจนนี่เป็นคนที่เวลาร้องเพลงจะใช้ inner ใส่เข้าไปร่วมด้วยค่อนข้างมาก อันนี้ส่งผลให้ท่อนฮุกของเพลงมีความน่าสนใจ ส่วนโรเซ่ก็เป็น main ร้องอยู่แล้ว เจ้าของกระทู้คงหมายถึงทำไมจีซูถึงได้ร้องน้อยกว่าคนอื่น ใช่ไหม แบบไม่เยอะเท่าคนอื่น คงเพราะจีซูเป็นคนเสียงออกทุ้ม เสียงแน่นมั้ง ถ้าร้องเยอะอาจจะขัดขัดอัดอัดเพลง แต่ไม่ใช่ว่าจะร้องเยอะไม่ได้นะ แค่เพลงแบ็คพิงค์ตอนนี้มันเหมาะกับเสียงคนอื่นมากกว่า ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจีซูจะท่อนน้อยขนาดนั้น คือก็แบ่งท่อนได้โอเคประมาณนึง ไม่ถึงกับน้อยจนจมหรือหายไปเลย member ก็มีแค่4คน ถ้าน้อยจริง มันจะยิ่งเห็นชัดเลยแหละ ถามว่าท่อนร้องได้น้อยจริงไหมคำตอบคือจริงสำหรับแบ็คพิงค์มีจีซูและลิซ่า ลิซ่าเหมาท่อนร้องซ้ำๆไม่อย่างนั้นอาจจะน้อยกว่าหรือพอๆกับจีซูที่ได้น้อยกว่าอีก2คนค่อนข้างชัดเจน อันนี้หาดู fact ได้ไม่ยาก แต่ก็ตามที่หลายๆท่านบอกไปแล้ว ว่าการแบ่งท่อนร้องน่าจะแบ่งตามความเหมาะสม โดยสมาชิกแบ็คพิงค์เอง โดยอ้างอิงจากการให้สัมภาษณ์ต่างๆ สาวๆคงให้คนที่เหมาะที่สุดในแต่ละท่อนเป็นคนร้อง ซึ่งที่ผ่านมาอาจมีหลายเพลงที่ดูเฉลี่ย airtime กันไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่ เพราะในตอนแรกสาวๆอาจมองว่าโรเซ่และเจนนี่มีเสียงร้องและเทคนิคการร้องที่ดีกว่าอีก2คน การแบ่งท่อนร้องเลยออกมาแบบนั้น แต่ถ้าดูจากอัลบั้มล่าสุด KTL ส่วนตัวมองว่าถือว่าแบ่ง airtime ดูดีขึ้นเยอะ ทุกคนมีส่วนร่วมในแต่ละเพลงไม่ห่างกันมาก และมีเพลงที่ผลัดกันเด่นแตกต่างกันไป ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ซีจูและลิซ่าเริ่มมีความมั่นใจในการร้องมากขึ้นแล้วมั้ง เรื่องนี้คงต้องดูกันไปยาวๆว่าอัลบั้มที่กำลังจะมาจะออกมาสมดุลเหมือน KTL หรือไม่ แต่ทั้งนี้คงโทษใครไม่ได้ เพราะเป็นการตัดสินใจของสาวๆเองครับ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม อาจจะต้องนับรวมเสียงคอรัสที่จีซูร้องไว้ด้วย ซึ่งเยอะเลยนะครับ เสียงใสๆเบาๆคลอไปได้ทั้งเพลง ช่วยเพิ่มอรรถรสให้เพลงน่าฟังไม่แข็งกระด้างจนเกินไป จีซูก็มีบทบาทสำคัญครับ ถ้าเทียบการแบ่งท่อนร้องของ BLACKPINK กับวงเกิร์ลกรุ๊ปฝรั่ง ถือว่า BLACKPINK อยู่ในกลุ่มที่แบ่งท่อนร้องให้สมาชิกในวงได้ดีมากครับ คล้ายๆกับวง Little Mix Fifth Harmony ซึ่งแต่ละเพลงก็แบ่งกันเด่นคละๆกันไป ไม่มีใครถูกลืมไว้ข้างหลัง ต่างจากวงเกิร์ลกรุ๊ปฝรั่งยุคก่อน อย่างเช่น Destiny's Child ที่ Beyoncé เด่นกว่าใครเพื่อน ที่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับวงเกิร์ลกรุ๊ปฝรั่ง เพราะผมเห็นว่า BLACKPINK เป็นวงระดับอินเตอร์ครับ คนรู้จักทั่วโลก ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ